เอา พอแล้ว
ซื้อพวงมาลัย
เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปสระเอียกับสระอัวให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ถ้าในหนังสือของหนูก็จะอยู่ในหน้า 56 นะ หนังสือภาษาพาทีนะคะ
ดาวควายดาวควาย
นี้ ในระหว่างที่หนูดู หนูต้องปิดอะไรด้วย
ไม่ค่ะ
ปิดไมค์แต่
ไม่ค่ะ
หนูสามารถอ่านออกเสียงได้นะคะ
ไม่ค่ะ สระเอียกับสระอัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
นะ
เดี๋ยวเราดูคลิปก่อนนะ
คุณครู เคยทำไปแล้วค่ะ
มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ เราลองมาทบทวนกันนะคะ ว่าสระเอียมีวิธีการแจกลูกและสะกดคำอย่างไร เช่น คำว่า เงีย เงีย มาจาก งองู ผสมกับสระเอีย สะกดว่า งอ เอีย อ่านว่า เงีย คำว่า เนีย เนีย มาจาก นอหนู ผสมกับ สระเอีย สะกดว่า นอ เอีย อ่านว่า เนีย ทบทวนการแจกลูกและสะกดคำสระเอียกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูการแจกลูกและสะกดคำสระอัวกัน แต่ยังมีใครจำได้ไหมคะว่าสระอัวเขียนอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูวิธีการเขียนสระอัวกันอีกสักครั้งนะคะ สระอัว มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการแจกลูกสะกดคำสระอัว พร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากคำว่า บัว มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอัว สะกดว่า บอ อัว อ่านว่า บัว คำว่าหัว หัว มาจากหอหีบ ผสมกับสระอัว สะกดว่า หอ อัว อ่านว่า หัว คำว่าพัว พัว มาจาก พอพาน ผสมกับ สระอัว สะกดว่า พอ อัว อ่านว่า พัว คำว่า มัว มัว มาจาก มอม้า ผสมกับ สระอัว สะกดว่า มอ อัว อ่านว่า มัว คำว่ารัว รัว มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระอัว สะกดว่า รอ อัว อ่านว่า รัว คำว่า วัว วัว มาจาก วอแหวน ผสมกับ สระอัว สะกดว่า วอ อัว อ่านว่า วัว เมื่อ
เด็กๆคะ เด็กๆได้ฟังการแจกลูกสระเอียไปแล้วนะ แล้วก็สระอัวด้วย เดี๋ยวคุณครู จะมีเพลงสระเอียให้เด็กๆฟังนะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ใส่สมุดไหมคะ
รอแป๊บหนึ่ง
เวลาทำเสร็จต้องเขียนใส่สมุดไหมคะ
วันนี้เรายังไม่ได้ใช้สมุดนะคะ
ค่ะ ครูส่งงานอะไรมาให้คะ
ส่งงานอะไรเอ่ย
ลูกติ๊กให้ใช้ ทักษะภาษา
เดี๋ยวครูหาเพลงก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ
งานแบบ5ข้อไม่มี อะไรเลย
อันนี้เป็นเพลง สระอัวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังนะ เด็กๆได้ยินปะคะ ได้ยินเพลงปะคะ
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ตัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ ตัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
เพลงสระอัว จบแล้ว เดี๋ยวแถมอีกหนึ่งเพลง เดี๋ยวนะแชร์หน้าจอก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ สระเอีย เพลงสระเอียนะคะ
เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 
เด็กๆฟังไปแล้วสองเพลงนะคะ ก็คือเพลงสระเอีย กับเพลงสระอัวนะคะ ทีนี้ เรามาเปิดทักษะภาษาของเราค่ะ อยู่ในหน้า 90 นะ หน้า 90 ค่ะ ทักษะภาษา หน้า 90 นะคะ
ครูคะหน้า90หนูทำไปแล้วค่ะ
หนูทำไปแล้วเดี๋ยวหนูดูนะว่าของหนูถูกไหม
หนูเปิดมาแล้วค่ะหน้า 90 ค่ะ
ถ้าของหนูถูกเดี๋ยวหนูตรวจได้เลย
ถูกทำไปแล้วค่ะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสระเอียกับสระอัวนะคะ เรามาดูหน้า 90 ของเรา อันนี้จะเป็นคำศัพท์ทบทวนคำว่าเนีย
เล่มอะไรเหรอคะ
นะ
เนี่ย
คำว่าเนียคำว่าเปียอันนี้สองคำนี้
เล่มอะไรเหรอคะ
เป็นคำที่มาจากสระเอียนะคะ
คุณครูค่ะทักษะภาษาเล่มอะไรเหรอคะ
ทักษะภาษาหน้าที่90ค่ะ หน้า
เล่มอะไรเหรอคะ
90ทักษะภาษาอยู่เล่มที่1นะคะตอนนี้ นะ แล้วก็จะมี คำที่มาจากสระอัวก็คือคำว่าบัว คำว่าหัวนะคะอันนี้เป็นทบทวนให้
อี ภาษาเล่มไหน
เล่มนี้นะคะ เล่มนี้หน้า 90
เปิดให้ดูแล้ว
นะหน้า90
ไปแล้วใช่ไหม
หน้า90ของเรา รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เหมือนกันไหมคะ เหมือนนะ
เหมือนค่ะ
ค่ะ
คนที่ทำเสร็จแล้วนะหนูดูนะว่าของหนูถูกไหม
เขา ตรงที่
นะคะ ถ้าหนูถูกหนูติ๊กถูกได้เลย
ตัวมาใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ
ทำเสร็จแล้วหนูดูนะ ข้อที่1คำว่าเกียร์ของหนูถูกไหม ถ้าหนูยังไม่ได้เติมหนูเติมเลยแต่ถ้าหนูถูกหนูติ๊กถูกได้เลย
ถูกค่ะ
กอเอียเกีย คำที่สอง ลอเอียเลีย
เรีย
คำว่าเลีย
ให้ถูก
คำที่สามนะคะ สอเอียเสีย คำต่อไปค่ะอเอียเอีย
จอเอียเกีย
อเอียเอีย ต่อไปเป็นจอจานจอจานก็ต้องเป็นจอเอีย
ต้อง
เจีย
รอเอียเกียรอเอียรี
จอเอียเจีย
สอเอีย
ต่อไปเป็นรอเรือรอเรือก็ต้องเป็นรอเอียเรีย
จอเอียเกีย รอเอียเรีย อเอียเมีย
และคำสุดท้ายมอเอียเมีย นะคะคำว่าเมียถ้าจะเรียกให้สุภาพเราก็จะต้องใช้คำว่าภรรยานะคะ ภรรยา
ภรรยา
เรียกให้สุภาพก็คือภรรยาแต่ถ้าจะเรียก โดยใช้ภาษาปากคำพูดของเราก็คือเมียนะคะ อันนี้หน้า90ได้ไหมคะ
ยำ
เสร็จไหม เสร็จไหมคะ
ข้อสรุป ข้อสรุปข้อ
เสร็จนะ
ข้อ
หน้าต่อไปนะคะ
สรุป
หน้าต่อไปหน้า 91หน้า 91หน้านี้เขาให้เราเติมสระอัว
เสร็จแล้วครับ 91แล้ว
เด็กๆเติมเฉพาะสระอัวเฉยๆนะ
เอ็ดหนูก็ทำไปแล้วค่ะ
หนูดูเลย ติ๊กถูกได้เลยถ้าถูกนะ ข้อแรกคำแรก ตออัว ตัว เด็กๆเติมแค่สระอัวนะ แต่ของครูครูยกทั้งคำมานะคะ เด็กๆเติมแค่สระอัวนะ คำแรกคำว่าตัว
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
คำที่สองบัว อันนี้เจอในคลิปไปเมื่อกี้คำว่าบัว เติมแค่สระอัวพอนะ
จอไอใจ
ออัว ปัว
หัว จอ ห
คำที่สี่ อ
หัวใจ
อัว อัว
เสร็จแล้วค่ะ
บอ ไอบอบัวบัวใบบัว
ขออัว หัว
ตุ๊กตาต้นผ้า เอา
ออาหา
ขออัว ขัว นะคะ คำนี้ถ้าจะให้สุภาพก็คือ สามีนะคะ สามี
เข้ามา
สออัว สัว หออัว หัว
ค่ะพ่อ
งออัว งัว
วออัวมัว
มออัว
รออัวรัว
มัว รออัว
ออัว
รัว วออัว วัวอันนี้ก็เจอในคลิปไปแล้วคำศัพท์คำว่าวัวนะคะ
โออัว
คำนี้จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย มีสองพยางค์ หัว
หัวใจ
ใจ
ค่ะ
คำนี้ล่ะ
ใจค่ะ
ใบ
ใบ
บัวค่ะ
บัว
บัว
หาง หางอะไรเอ่ย
หา
หาง
หาง
หางอะไรเอ่ย
ค่ะบัวค่ะ
หางบัว
บัว
ถ้าถูกนะคะ เด็กๆติ๊กถูกเลย
แต่ไม่ได้ยึดเพราะว่าอันนี้หนูมา ตรงนี้ คุณครูครับไม่ทันครับ
หา
คุณ
ไม่ทันหน้านี้เหรอ
ครับ
หนูเติมแค่สระอัวนะ
คุณครูครับ คุณครูครับผมทำหมดหน้าแล้วครับ
ทำหมดหน้าหนูติ๊กถูกยัง
ครูคะหนูทำถูกหมดเลยค่ะ
ทำถูกหมดเลยก็แสดงว่าต้องอะไรเก่งมากใช่ไหม
ทำถูก
ทำถูกหมดเลย เอาเหลืออีกหนึ่งหน้า เพราะวันนี้เราจะทำแค่3หน้าพอ แล้วก็เหลืออีก3หน้า เราจะทำวันพฤหัสนะคะ อีก3หน้า อีก3หน้าเราจะทำวันพฤหัส แล้วเราก็จะจบในเล่มที่ 1 นะคะ
หน้าที่ 90 ยังไม่ ทำค่ะ
เมื่อจบเล่มที่1เดี๋ยวคุณครูก็จะมีแบบฝึกให้เด็กๆทำนะคะ หน้านี้เสร็จไหม เสร็จไหมคะ
เสร็จค่ะ
ไปหน้าต่อไปนะ
ค่ะ
หน้า92ค่ะ หน้าสุดท้ายของเรา หน้านี้นะคะ เขาจะมีประโยคให้เรา3ประโยคนะคะ ประโยคที่1เขาบอกว่าเราแบ่งของกินกัน
แบ่งของให้กัน
ประโยคที่ 2เราแบ่งของใช้กัน
เรา แบ่งของ
และประโยคที่3เราเก็บของให้กันนะคะ โดยเขาให้เราเขียนเฉพาะตัวเลขนะคะ ตัวเลขไทย ในช่องสี่เหลี่ยมนะ ภาพแรก เป็นภาพเด็กผู้ชาย เล่นหมาก้านกล้วย ข้อ1ข้อ2หรือข้อ3ดีคะ หมาก้านกล้วยใช่ของกินไหมเอ่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ของกิน
ไม่ใช่
เป็นของอะไรเอ่ย
เล่นค่ะ
เล่นค่ะเล่นค่ะ
เป็นของเล่น ของเล่นก็จะอยู่ในส่วนของข้อที่2นะคะ ของเล่นจะอยู่ในส่วนของข้อที่2ก็คือของใช้นั่นเอง
ข้อที่สอง
เด็กๆก็เติมหมายเลข2
เติมแล้ว
ต่อไปนะคะ ภาพที่2ของเราภาพนี้เป็นเด็กผู้หญิง2คน เขาถือห่อขนมอยู่ เป็นห่อขนมนะคะ ภาพ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะเป็นภาพที่เล็กมากนะคะ
นี่มัน ใช่ค่ะข้อที่หนึ่งเลย
ห่อขนม เขาแบ่งกัน
กัน
ก็ต้องเป็นหมายเลข
หนึ่งค่ะ
หมายเลข1นะคะ แบ่งของกินให้กัน ต่อมา ภาพที่3อันนี้เป็นประตูฟุตบอลหรือว่าโกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ หนึ่งหรือสองหรือสามดี
ให้ข้าว
สอง
เอาแมวก่อน
อันไหนดี
สองค่ะ
หมายเลข 2ถูกต้องเลย
สอง
เพราะว่าฟุตบอลเป็นของใช้ใช้ร่วมกันนะ
แล้วไม่อึดอัด
ต่อมา ภาพนี้ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ในมือของเด็กผู้หญิง เขาจะถือดินสอหรือปากกาเอาไว้นะ เป็นภาพดินสอหรือว่าปากกาก็ได้ เด็กๆคิดว่าจะเป็นหมายเลขอะไรดี
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลขไหนเอ่ย
หมายเลข
3
3ค่ะ
หมายเลข3นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะไปเจอดินสอหรือปากกามา
ผิดละ
แล้วเขาก็เก็บมาให้กับเด็กผู้ชายนะคะ
ถูกแล้วคือ
หมายเลข 3
แล้วยังลบไปไหน
โอ้ย
ภาพต่อมา ภาพนี้เป็นเด็กผู้ชาย2คน
ลบเข้าไปอย่างนั้นก่อน
เขานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนะคะ
เพราะเราของไม่จำ
บนโต๊ะทำงานของเด็ก2คนนี้ก็จะมีภาพวาดอยู่ มีภาพวาดอยู่ตรงหน้าของเด็ก2คนคนละภาพ แล้วในมือของเด็กผู้ชายคนนี้ตรงนี้นะ เขาจะแบ่งอะไรให้กับผู้ชายคนนี้
เป็น
ของกินค่ะ
นะของกินหรือของใช้เอ่ย
ของ
แต่ข้างหน้าของเขานี่คือภาพ
ของใช้
ของอะไร
ใช้
ของใช้นะคะ เขาอาจจะแบ่งสีให้กับเด็กผู้ชายคนนี้ได้ใช้ก็ได้นะ
เมื่อกี้มันอยู่ทับหมายเลข2
หมายเลข2นะ แบ่งของใช้ให้ อาจจะเป็นสีหรืออาจจะเป็น อะไร ของประดับตกแต่งในชิ้นงานชิ้นนี้ก็ได้ ต่อมาค่ะ ภาพที่6ของเรา ภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย แล้วก็มีอ่างน้ำ ตรงนี้คืออ่างน้ำ อ่างน้ำมีก๊อกน้ำ และส่วนตรงนี้ คืออะไรเอ่ย
ยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟัน ส่วนในมือของเขาคือถือแปรงสีฟันเอาไว้
ค่ะ
แบ่งอะไรดี
แบ่งยาสีฟันค่ะ
แบ่งยาสีฟันก็ต้องเป็นหมายเลข
2ค่ะ
หมายเลข2นะคะ หมายเลข2แบ่งยาสีฟันกัน
บอก
เพื่อนผู้ชายอาจจะลืมเพื่อนผู้หญิงก็เลยแบ่งให้ ภาพต่อมาอันนี้เป็นเด็กผู้หญิง2คน เล่นหมากเก็บกัน หมากเก็บ นะคะ
ว่าไงนะ
อันไหนเอ่ยหมายเลข
ค่ะ
หมายเลข2ต่อมาภาพที่5อันนี้เป็นภาพโต๊ะเรียนนะคะมีโต๊ะเรียนมีเก้าอี้นั่งเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ แต่เด็กผู้ชายเขาหยิบ อาจจะเป็น หนังสือหรือสมุด แล้วส่งให้กับเด็กผู้หญิง
แค่ส่งนะ เก็บมาให้
เด็กผู้หญิงอาจจะทำหนังสือหรือสมุดตกไว้นะเด็กผู้ชายก็เลยเก็บให้ก็ต้องเป็นหมายเลข
เบอร์หนึ่ง หนึ่ง
3นะคะเก็บของให้
ที่สาม
ภาพสุดท้ายของเรา
เล่นรถไฟ
อันนี้เป็นการเล่นรถไฟ
สองค่ะ
หมายเลข2นะคะก็คือแบ่งของใช้แบ่งของเล่นด้วยกัน เสร็จไหมคะได้ไหม
ได้
ได้นะทีนี้มาเตรียมถ่ายรูปกัน
เสร็จแล้วครับ
มาเตรียมถ่ายรูปกัน
ได้
เสร็จแล้วค่ะ
เตรียมเปิดเลยเตรียมโชว์ผลงาน
ถึงสอง
เตรียมโชว์ผลงาน อย่าบังหน้าเรานะมีข้อแม้ว่าหนังสือห้ามบังหน้าเรา เดี๋ยวไม่เห็นหน้าของเรานะ
กลางให้ตีกลางเหมือนเมื่อกี้อะถูก
นะ อาย่างพร้อมยัง นับ1นับ2นับ3ค่ะยิ้มไว้ค่ะ เดี๋ยวนะยิ้มไว้ก่อนนะ หน้านี้ป่ะ ยิ้มไว้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคครูถ่ายครบทุกหน้า เพราะครูมีเพื่อน3หน้า3หน้าหน้าละประมาณ25คน นะคะ ในหนึ่งหน้าจอของครูก็จะมีประมาณเด็กประมาณ25คน
เสร็จยังครับ
เสร็จยังถ่ายรูปเสร็จแล้ว
มีคลิปย้อนหลังไหมครับ
อะไรนะคะ คลิปย้อนหลังใช่ไหม คลิปย้อนหลังมี
ใช่ครับ
ในแต่ละวิชามีคลิปย้อนหลังให้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าวันพฤหัสนะคะเราจะเรียนใน
หน้าได้บ้าง
เรื่องของการละเล่นของเด็กไทยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมีคลิป การละเล่นของเด็กไทยมาให้เด็กๆได้ดู ครั้งหน้าเราก็จะเหลืออีก3หน้านะคะ เราก็จะจบเล่มที่1ของเรานะ ถามอะไรไหมเอ่ย
ไม่มี
สงสัยหน้าไหนบ้างไหม ไม่มี
วันนี้ไม่กี่วิชา
อะไรนะคะ
ครูค่ะของหนูบอกว่าวันนี้พายุ
วันนี้มีพายุใช่เลย เพราะว่าฝนตกอยู่เรื่อยๆนะคะ
วันนี้มีกี่วิชาคะ
วันนี้เรียนกี่วิชาใช่ไหม
ฝนตกค่ะ
วันนี้เรียนกี่วิชาเอ่ย ใครจำได้
ค่ะวิชา
3วิชา วิชาต่อไปเรียนอะไร
บ้านหนูฝนตกอีกแล้วค่ะ
วิชาต่อไปเรียนอะไรคะ
คิดเลขเร็วค่ะ
คณิตคิดเร็ว
ค่ะ
และตอนบ่ายล่ะคะ ตอนบ่ายโมง
สวัสดีค่ะคุณครู
ตอนบ่ายโมงเป็นการงานอาชีพนะคะ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะคุณครู
สำหรับวันนี้มาสวัสดีกันก่อน สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ขอบคุณ